ครับ นี่คือ ไฟแช็ก USB นะครับ ใช้ไฟฟ้านะ ไม่ได้ใช้แก๊สนะครับ ชาร์จแบตได้นะครับ นี่ครับรูชาร์จแบต ชาร์จแบตก็ชาร์จชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปนี่นะครับ เปิดไฟ ก็เปิดสวิตช์ นี่ครับ เรามาเปิดแก๊สกันนะครับ นี่ครับโทรติด ทำไมไม่ เห็นไหม นี่ครับเออยอดเลยครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ เอากระดาษทิชชู่ลองดูนะ กระดาษทิชชู่นะ ปึ๊บโอ้ไม่เลยครับนี่ครับ ติดเร็วนะ เออขอผ้าครับ ใครสนใจสั่งตะกร้าได้เลยนะครับ ไปติดบ้านพกพาง่ายสะดวกไม่ต้องเปลืองแก๊ส